กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Goddess of Victory nikke สำหรับ nikke นะครับผมวันนี้ก็ได้อัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะครับผมนั่นคืออีเวนต์ Kill the Lord มาพร้อมกับตัวละครใหม่นะครับผม ดี ยอดรักนักฆ่านั่นเอง สำหรับอีเวนต์ Kill the Lord นะครับ ทางตัวเกมก็จะให้เพื่อนๆเหล่าผู้บัญชาการได้สวมบทบาทเป็นคู่รักไปกับน้องดีครับผม เพื่อเข้าไปทำภารกิจลับในงานเลี้ยงของเหล่าเศรษฐีนะครับผม ซึ่ง เนื้อเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตไม่เล่านะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องให้เพื่อนๆฟังครับผม ส่วนตัวเกมก็ยังเป็นชื่อเดิมครับผมก็คือให้เข้าไปเสพเนื้อเรื่องพร้อมกับได้แต้มเอามาแลกของรางวัลต่างๆในร้านค้านะครับผม ซึ่งเพื่อนๆที่ต้องการทรัพยากรพวกตัวลุงตัวฟ้าหรือจะเป็นพวกแกนต่างๆ ที่จะเอามาอัพตัวละครเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่ควรที่จะพลาดนะผมเล่นและเก็บแต้มให้ครบแลกของรางวัลให้ครบนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เรามาเปิดกาชากันดีกว่าครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะเกลือหรือเปล่า ที่จริงผมกะจะข้ามแล้วเนี่ย แต่ว่าดูสิ โอ้โห สวยมากๆเลย มันจะพลาดได้ไงล่ะท่านผู้ชมใช่ไหม ไปดูกันดีกว่าครับผมท่านผู้ชม let's go 10 โลแรก ลุย ภาวนาขอให้ออกจบเคบัตลุงเถอะ ผมจะได้เก็บเพชรไปเปิดตู้อื่นต่อ จึ๊ด โอ้ฟ้ามาตั้งแต่เริ่มเลยโอ้เรียบร้อย เฮ้ย แตกทองไหม โอเค ขาวจั๊วะ ไม่เป็นไรครับผม10 โลแรกมันก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมว่าผมไปล้างเกลือดีกว่าก่อนดีกว่าครับผม นี่ครับผม มาเปิดอันนี้ก่อนครับผม ล้างดวงหน่อย ไป ล้างดวง โอเค เฮ้ย <laughs> มาเฉย เอาใหม่ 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 ปึ๊ด โอเค เกลือไป ล้างให้หมด ล้างให้หมด ล้างความโชคร้ายออกไป ตู้ น้องจะได้เปิดแบบ หายห่วงครับผม โอ้ ทอง มาทำไม จะล้างเกลือ แย่แล้วไง ตัวอะไรล่ะ แต่ถ้าเป็นพีคิวก็โอเคนะ อยากได้อยู่เหมือนกัน เฮ้ย ลืมดูอ๋อ
ずっと快楽を癒されたい？
เอมม่า โอเค หมดแล้ว ทีนี้เราก็กลับไป ตู้หลักของเราครับผม มาต่อกันครับผม ปึ๊บ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยโอกาสมาแล้วครับท่านผู้ชม ออกเป็นเอลิเซียมนี่คือจบเลยครับผมโอกาสออกเยอะมากถ้าเป็น เอลิเซียมครับ เฮ้ย2ตัว อุ้ย
何でも任せ。
ไม่เห็น2ตัวมานานแล้วนะเนี่ย
おじさん。
ฟึบเฮ้ยเอลิเซียม ใช่ไหม เรียบร้อยออกมาแล
今回も
้ว
人
เทสตานี้เป็นตัวอะไรเนาะ อ๋อน้องโซดา
みんなが幸せでありますように。
ก็โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> จบที่ตัวลุง โอเค เหลือเพชรไว้ไปเปิดตู้ฟิวกิมตู้อื่นต่อ สวยงามครับสวยงามสวยงาม ก็นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมเปิดได้น้องดีมาแล้วนะครับผมก็ ลงทุนนะครับผมเอาน้องไปใส่ตู้ซิงค์เลยครับผมเพื่อทำการอัพเลเวลน้องจ่ายไป500เพชรครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครน้องเนี่ยจะสวยขนาดไหนครับ โอ้ดู art ครับท่านผู้ชมโคตรสวย น่ารักมากอุ้ย
今日はいつもよりお疲れみたいですね。
มีมุมน่ากลัวอยู่ด้วย
無理はするな。
いらっしゃい、
<laughs> สะดุ้งอ่ะ
あなた。
ดูดิ
さっさと。
โอ้ งานดีมากเลย เป็น sniper นะครับผมน่าจะเป็นปืน DSR1 ใช่หรือเปล่า <laughs> snipe ชักยิง สวยงามสวยงาม <laughs> ข้างหลังก็สวยเหมือนกัน <laughs> น่าจะถูกใจท่านผู้เล่นหลายๆท่านนะครับผมคิดว่าตู้นี้น่าจะมีคนเปิดกันเยอะ โอ้ดูจิบิ จิบิก็น่ารักนะเนี่ย ถ้าเทียบกับ ร่างธรรมดาเนี่ย ต่างกันมากเลยนะ ดูดิ นี่คือร่าง ธรรมดาที่เข้าเกมมาก่อนหน้านี้นะครับผม เป็นชุดทำงานหรือเปล่าแบบชุดออกงานภาคสนามแล้วก็ส่วนชุดเมื่อกี้เป็นชุดแบบ ชุดใส่อยู่บ้านหรือชุดไปเที่ยวอะไรแบบนี้
お前はいい人だと思
ต่างกันเลยผม
う。ずっとそのままでいてくれ。
<laughs> อันนี้ดูมาดเข้ม
王冠をいただくなら、
ส่วนชุดเมื่อกี้ก็ดูแบบน่ารักใสๆโอ้ เนี่ยครับ ร่างเดิมใช้ P90 ก็เปลี่ยนไปใช้เป็น sniper DSR1 แทน จิบิร่างนี้ก็จะดูดุดันหน่อย ก็ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นในด่านดูครับผมว่าไอ้ burst mode เนี่ยมันจะ cutscene skill มันจะสวยขนาดไหนครับผมโอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะมาลองใช้น้องดีในโหมด Simulator นะครับผม เรามาดูซิว่าตอนที่น้องดีใช้ skill burst เนี่ย แอนิเมชัน skill มันจะสวยงามขนาดไหนครับผม ไปดูกันเลย มา quick scope ยิง ยิง ยิง
リロード。
ยิง อุ้ย ยิงไม่ค่อยทันคนอื่น ยิง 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 มาแล้ว โอ้โห
ますか？
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
解除完了。
เมื่อกี้มันอะไรกัน
のショータイムです。
จะโดน YouTube แบนไหมเนี่ย
ノワールとブランのショータイムです。
มันๆเหมือนกันนะเนี่ย
みんな一緒に。
skill แบบมาแบบ โอ้โห
クリア。ターゲット確認完了。
絶対にブランを守らなきゃ。
ยิงไปยิงไป
対象の残存を確認。
วัดมาแล้ว ยิง ยิงยิง
対象の残存を確認。
เรียบร้อย โอ้ cutscene skill เมื่อกี้นี้ทำเอา
バニーガールはいつでもどこでも無敵です。
หัวใจวาบเลยครับผม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ skill cutscene ของน้องดียอดรักนักฆ่านะครับผม เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ผมบอกนะครับผมว่าผมต้องเซ็นเซอร์นะครับผม โอกาสโดน YouTube strike เนี่ย <laughs> เยอะมากครับ สุ่มเสี่ยงเกินไป หากเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเห็น cutscene เนี่ยครับผม ผมแนะนำว่าให้ลองหาใน Google ดูครับผม หรือไม่ก็เพื่อนๆลองเปิดดูก็ได้ครับผม อาจจะไม่เกลือก็ได้ครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม หากเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูแล้วถูกใจ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม